บุญกุศล คือใบเบิกทางสู่สุคติภูมิ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแสงสว่างของวัน วันนี้เราจะพาประชมผลแห่งการทำความดี ที่ทำให้ไปจุติในวิมานแก้ว และมีกายทิพย์อันงดงาม ในสวรรค์ชั้นแรกที่ชื่อว่า จาตุมหาราชิกา สวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา คือภพภูมิของเทพยดาชาวฟ้า มีท้าวมหาราชทั้งสี่เป็นผู้ปกครอง เป็นสวรรค์ชั้นที่หนึ่งจากทั้งหมด 6 ชั้น ตามความเชื่อทางพุทธศาสนา ซึ่งเรียกรวมกันว่าชกามาพจร สวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา อยู่สูงจากแผ่นดินขึ้นไป 46,000 โยชน์ ตั้งอยู่บนยอดเขายุคันธร ทางทิศใต้ของเขาสิเนรุราช มีเมืองสวรรค์สำหรับเทวดาอยู่4เมือง กว้างยาวเท่ากัน 400,000 วา มีกำแพงทองล้อมรอบ ประดับประดาด้วยแก้ว7ประการ เทพยดาที่นี่มีอายุ 500 ปีทิพย์ เทียบกับมนุษย์คือ 9 ล้านปี บนสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกานี้ มีปราสาทแก้วเป็นวิมาน แผ่นดินเป็นแผ่นทองคำอาราม ราบดังหน้ากลอง แต่อ่อนนุ่มดังฟูก เมื่อเหยียบก็อ่อนยุบ แล้วจะคืนสภาพเรียบดังเก่า มีสระโบกขรณีที่น้ำใสยิ่งกว่าแก้ว เต็มไปด้วยดอกบัวนานาชนิด ส่งกลิ่นหอมเหมือนน้ำอบ หอมตลบอบอวนไปทั่ว ต้นไม้ดอกไม้นานาพันธุ์ มีดอกผลเป็นทิพย์ ให้ได้ชื่นชมตลอดไม่มีวันร่วงโรย สวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา มีท้าวเทวราชผู้ยิ่งใหญ่ปกครองอยู่4องค์ เรียกท้าวมหาราชทั้งสี่หรือท้าวจาตุมหาราช หรือท้าวจตุโลกบาล ได้แก่
1. ทัตรสมหาราช จอมเทพผู้ปกครองเบื้องบูรพาหรือทิศตะวันออก เป็นอธิบดีของคนทัน ชาวสวรรค์จำพวกหนึ่ง ซึ่งมีความถนัดด้านดนตรี ศิลปศาสตร์ระบำรำฟ้อน และการขับเพลง มีชื่อเสียงในหมู่เทวดา งานชุมนุมรื่นเริงต่างๆของเทวดา จึงมีคนทันร่วมสร้างความสำราญเสมอ 2. วิรุณหกมหาราช จอมเทพผู้ปกครองเบื้องทักษิณหรือทิศใต้ เป็นอธิบดีของภูมิพันธ์ ยักษ์จำพวกหนึ่ง ท่าทีดุร้าย ลักษณะร่างกายคือท้องใหญ่ ตัวมหึมา และมีอัณฑะเหมือนหม้อ เป็นที่มาของชื่อกุมหัน แม้จะก้าวร้าว แต่เคารพเชื่อฟังท้าววิรุณหกผู้เป็นนายอย่างยิ่ง 3. วิรูปักษ์มหาราช จอมเทพผู้ปกครองเบื้องประจิม หรือทิศตะวันตก เป็นอธิบดีของนาค ซึ่งล้วนมีฤทธิ์มาก พิษรุนแรง ฆ่าชีวิตคนได้ในพริบตา มีญาณรู้มิตรรู้ศัตรู เมื่อไปตามที่ต่างๆ จะเนรมิตตนเป็นงู เป็นกระแตบ้าง เป็นเทวดาบ้าง เที่ยวแตรตามพงไพรอย่างสุขสำราญ 4. เวสสุวรรณมหาราช หรือท้าวกุเวน จอมเทพผู้ปกครองเบื้องอุดร หรือทิศเหนือ เป็นอธิบดีของยักษ์ อสูรชั้นสูง ซึ่งต่างจากภูมิพันธ์ เพราะมักมีร่างกายงามสง่า ผิวพรรณผุดผ่อง
การจะเกิดเป็นเทวดาในสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา สัตว์ทั้งหลายต้องสร้างบุญสร้างกุศลไว้มากพอ เมื่อมาอุบัติในสวรรค์แล้ว จะไม่ต้องอยู่ในครรภ์มารดาอย่างมนุษย์ หรือฟองไข่อย่างสัตว์เดรัจฉาน แต่จะเกิดเป็นร่างทิพย์เป็นวัยหนุ่มสาวเลย เมื่อเกิดในเทวโลกแล้ว เทวดาผู้นั้นจะตั้งอยู่ในฐานะใดก็ตาม แต่สถานที่อุบัติ หากสร้างบุญกุศลไว้มากพอจะอุบัติในวิมานของตนทันที แต่ถ้ามีบุญน้อย ไม่มีวิมานของตน หากอุบัติที่ตักของเทวดาองค์ใด จะเป็นบุตรธิดาของเทวดาองค์นั้น หากเป็นสตรีแล้วบังเกิดเหนือแท่นบรรทมของเทพองค์ใด ก็จะเป็นบาทบริจาริกาของเทพองค์นั้น หากบุญน้อยกว่านั้นอีก เพียงบังเกิดใกล้ๆที่บรรทม จะได้เป็นพนักงานตกแต่งประดับประดาอาภรณ์และเครื่องต้นเครื่องทรงของเทพองค์นั้น หรือหากเกิดในบริเวณปราสาทวิมาน ก็จะเป็นเทวดารับใช้ เว้นเสียแต่จะอุบัติที่ว่างระหว่างวิมาน ท้าวมหาราชจะเป็นผู้ตัดสินด้วยวิจารณญาณว่าจะให้เป็นบริวารใคร หรือรับมาเป็นบริวารของพระองค์เอง เทวดาชั้นจาตุมหาราชิกา มีสรีระเป็นกายทิพย์ รูปงาม สะอาดบริสุทธิ์ ปราศจากมลทิน ไร้กลิ่นเหม็น สามารถเนรมิตกายให้ใหญ่โตหรือเล็กได้ดังใจปรารถนา เทวดาจำนวน 20 ถึง 80 องค์ อาจเนรมิตตนให้อยู่ในสถานที่เล็กน้อยเท่าปลายเส้นผมอย่างได้ เทวดาเหล่านี้บริโภคอาหารทิพย์ กินไปแล้วแห้งเหือดหายไปในร่างกาย ไม่มีการขับถ่ายออกมาเป็นของเสีย และไร้โรคภัยไข้เจ็บต่างๆ เสวยสุขสำราญอยู่ตลอด
สำหรับเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายก็เป็นทิพย์ มีรัศมีส่องสว่าง เป็นผ้าทิพย์ผืนเล็กเท่าดอกปีบ แต่สามารถคลี่ออกเพื่อนุ่งห่ม เป็นผ้าผืนใหญ่ยาวพอเหมาะแก่ร่างของเทวดาที่เป็นเจ้าของ ไม่ใช่แค่เสื้อผ้าอาภรณ์ที่มีรัศมีเรืองรอง แต่วิมานที่สถิตและตัวเทวดาเองก็มี ทำให้เทวโลกสว่างไสว ดังเป็นกลางวันอยู่ตลอดเวลา ยังไม่นับรัศมีส่องสว่างจากแก้วแหวนเงินทองอันเป็นทิพย์ที่มีอยู่ทั่วไปในสวรรค์ชั้นนี้ ขอขอบคุณที่ร่วมเดินทางสู่ดินแดนทิพย์ ไปกับช่องแสงสว่างของวัน ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และท้าวมหาราชทั้งสี่คุ้มครองทุกท่าน ให้มีความสุขกายสบายใจ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆแบบนี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ